ครับจากชั้นสองเมื่อกี้ อ่างช้างน้อยนะครับ นี่ครับด้านล่าง เราจะเห็นเป็นอ่างน้ำนะ ก็เดี๋ยวขึ้นต่อไปชั้นสาม เห็นบอกว่าอีกประมาณ ร้อยเมตรอ่ะ เชื่อได้ป่ะไม่รู้ ครับก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดู เส้นทางก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็มีความชันระดับหนึ่ง ข้างบนนี้ก็เป็น เป็นป่าไผ่ ครับแล้วตรงนี้ก็ ได้ยินเสียงน้ำแบบไหลแรงมากเลย น่าจะเป็นอ่าง โอ้ตรงนี้สวยนะครับ สวยสวย โอเคเดี๋ยวเดินลงไปดูร้อยเมตรจริงๆอย่างที่เขาว่า โอเค โอเค นี่ครับ ตรงนี้สวยนะ โอเคเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงน้ำตก ไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรอ่างช้างน้อยอ่างช้างน้ำอะไรก็ เนี่ย ถึงน้ำไม่เยอะแต่ว่าสวยนะ โอเค นี่ครับดูมุมนี้ ครับแล้วก็ดูนี่ครับตามน้ำอะไร ตามน้ำครับแล้วก็ ไหลลงไปด้านล่างนะ โอเค เดี๋ยวไปดูมุมด้านบนครับ โอ้ กับด้านบนนี่เรามองไปเห็นด้านล่างเลย โอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไป